วันนี้วันว่างอ่ะทุกคนไม่รู้จะทำอะไร เมื่อวานนี้ เก็บมะขามให้คนอื่น วันนี้ตัวเองก็ คิดไปคิดมามันเอามานั่งทำเล่นดีกว่า ไว้แจกพี่น้อง เอาไว้แจกลูกแจกหลาน ยามว่าง ฝักมันใหญ่ดี ดูดีดูดี โอ้ มะขามฝักใหญ่ กินฝักเดียวก็ เคยไปนั่งดูแต่คนอื่นทำอ่ะทุกคน พอดี น้องที่ชาเขาสอน ทำแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเอามาทำดู สนุกดีเหมือนกัน มะขามแช่อิ่ม แช่อิ่ม นี่นะ ต้องไปแช่น้ำปูนอีก อันนี้น้ำเกลือ ใช้เวลาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันเดียวก็ได้กินเด้อ ก็จะได้กิน อุ้ย ดูฝักนี้ อันนี้ไม่ค่อยนั่นเลย ไปแช่น้ำปูนเป็นคืนเลยนะ ไม่ใช่แค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะ มันยาก เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเพิ่นกินน่ะ กรุณาอย่าต่อเขาเจ้าเด้อ <laughs> เฮ้ย ซื้อเขาเจ้ากินโลด มันทำยาก บ่แม่นทำง่ายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ทำให้ดูเห็น นี่อยากทำนะ นี่เห็นเขาทำแล้วก็อยากทำ อยากทำเป็น เพราะว่าตัวเองมีวัสดุไง มีมะขาม เผื่อจะทำแจกพี่ๆน้องๆกินบ้าง ฝักงามๆทั้งนั้น หนาวด้วย ทำเล่นไป ลมหนาว อ้าย ฝักนี้หักจ้อย เอานะทุกคน คลิปนี้มาดูการปลอกมะขาม จะลองทำแช่อิ่มดู เห็นคนอื่นเขาทำนะอยากทำ <laughs> ตัวเองมีมะขามอยู่แล้ว มานั่งทำเล่นดีกว่า แล้วไว้แจกพี่น้อง แจกเพื่อนๆ เพื่อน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  ให้ได้กินกัน จะ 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 นึกถึงคนที่เขาทำขายเนาะ ต้องมานั่งแกะเปลือกอย่างนี้ ว้าย ใช้เวลานานเลยเนาะ ไม่ใช่ธรรมดา สัญญาเอาไว้ยังไง ที่บ้านเราหนาวก่อนใครเลย บ้านคนอื่นเขายังไม่หนาว บ้านเราหนาวแล้ว มะขามแช่อิ่ม ไม่ต้องไป ขั้นตอนแช่น้ำปูนก็เป็นคืนละ ลงไปแช่ในน้ำเชื่อมอีก คืน 2 คืน 3 คืน อะไรก็ว่าไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ติดตามดูคลิปของบ้านวันนี้ที่ห้วยผึ้ง คลิปนี้ก็มาดู ฝึกทำมะขามแช่อิ่ม เพื่อจะทำเป็น จะได้ทำกินบ้าง ไม่ต้องซื้อเขา อะไรประมาณนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจ